สวัสดีครับหมอต๊ะนะครับนายแพทย์ณัทธร บูชางกูรครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่พบได้บ่อยในการผ่าตัดเกี่ยวกับโครงหน้านะครับ ข้อแรกต้องสถานที่ก่อนสถานที่แล้วก็ทันสมัยสวยงามห้องผ่าตัดก็ได้มาตรฐานอันนี้สำหรับทุกๆการผ่าตัดอยู่แล้วทำไมเกี่ยวกับเรื่องตัดกรามยุบโหนกต้องที่ The Art Clinic ผมว่าส่วนใหญ่ก็เป็นที่เทคนิคการผ่าตัดที่คุณหมอที่ผ่าตัดมากกว่าครับว่าใช้เทคนิคอะไรผ่าตัดออกมาผลการรักษาก็จะแตกต่างกัน คือจริงๆในโลกมีคนทำหลายวิธีมากเลยในการยุบโหนกยุบโหนกส่วนใหญ่ก็เป็นการตัดด้านหน้ากับตัดด้านข้างหน้าหูส่วนตัวของผมเองโดยปกติผมใช้การตัดแล้วก็พยายามเก็บโครงกระดูกให้มันเหมือนเดิมที่สุดหมายถึงว่ามนุษย์โลกเราควรจะมีกระดูกต่อเนื่องกันเป็นชิ้นเดียวประมาณนี้เราไม่ได้แข่งกันที่ใครหน้าเล็กกว่าอีกคนนึงแต่ว่าแข่งกันว่าโครงหน้าเขาเหมาะสวยพอดีกับหน้าเดิมของเขามากกว่าแล้วก็ไม่ดูแปลกส่วนถ้าเป็นเรื่องกรามโดยปกติก็เริ่มต้นเขาตัดกันแค่มุมกรามครับโดยสมัย แรกเริ่มเขาก็จะตัดกันแค่มุมตรงนี้ ข้อดีคือมันทำง่ายแต่ว่ามันโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติเวลาตัดแบบนี้มันก็จะมีมุมกลายเป็น2มุมแทนมุมกรามเราควรจะมีมุมเดียวเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวก็จะแนะนำว่าถ้าจะตัดควรจะตัดยาว มาข้างหน้าก็จะทำให้เรามีแค่มุมกรามที่เหลืออยู่ที่เล็กลงและเป็นมุมเดียวที่ขึ้นไปอยู่สูงกว่าเดิมแต่ก็มีการ touch up อย่างอื่นก็ทำให้กระดูกบางลงเพื่อให้มัน smooth ไม่ใช่แค่ด้านข้างเรียวขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าหน้าตรงก็เล็กลงด้วย สำหรับเรื่องบาดแผลในการผ่าตัดนะครับกระดูกโหนกแก้มเนี่ยขึ้นอยู่ความใหญ่ของโหนกแก้มถ้าโหนกแก้มไม่ใหญ่มากปกติเราเปิดแค่แผลในปากอย่างเดียวซึ่งมองไม่เห็นจากข้างนอกถ้าโหนกแก้มค่อนข้างใหญ่เราก็อาจจะต้องมีแผลหน้าหูด้วยแผลหน้าหูจะอยู่ตรงไรผมครับอยู่ตรงจอนตรงนี้ปกติก็จะซ่อนตรงไรผมแผลยาวประมาณสักเซนครึ่ง2เซนประมาณนี้ซ่อนอยู่ในไรผมระยะยาวก็จะมองไม่ค่อยเห็นและระยะแรกๆตอนที่เป็นใหม่ๆอาจจะมีความแดงบ้างเล็กน้อยก็จะเห็นรอยแดงๆแต่ว่าจริงๆก็เอาจอนปิดก็มองไม่เห็นแล้วครับอันนี้คือสำหรับโหนกแก้มถ้าเกิดสำหรับการตัดกรามหรือว่าการเลื่อนคางด้วยตัดกรามแผลจะอยู่ตรงกระพุ้งแก้มด้านข้างสองข้างไม่มีแผลภายนอกแต่ว่าถ้าเกิดมีการเสริมคางกรอคางหรือเลื่อนคางด้วยจะมีแผลในกระพุ้งแก้มเหมือนกันแต่อยู่ด้านหน้าร่วมด้วยครับแล้วก็หลังผ่าเสร็จก็จะมีท่อระบายออกมาสองข้างก็จะทำให้ มีเหมือนรูเล็กๆอยู่ด้านข้างเวลาเอาออกก็จะแทบจะมองไม่เห็นแผล สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโครงหน้ามีความไม่มั่นใจไม่สบายใจเกี่ยวกับโหนกแก้มมุมกรามหรือว่าคางด้านหน้าสามารถเข้ามาปรึกษาหมอและทีมแพทย์ที่ The Art Clinic ได้นะครับ